ตอนนี้เราเอาปลาช่อนที่เพาะไว้ที่หน้าร้านนะครับ เพาะเลี้ยงไว้ในกระบะผสมปูนนะครับ อันนี้เราแบ่งมานะครับ น่าจะประมาณ สองร้อย กว่าตัวนะครับ ไซส์ประมาณ สาม นิ้ว สี่ นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลอยปรับสภาพน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาขุนในบ่อนี้นะครับ อาหารที่ใช้นะครับก็จะเป็นของสูตร ซี พี เก้าเก้าห้าหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ยี่ห้อเดียวเลยนะครับ เพราะว่าปลากินแล้วปลาค่อนข้างโตไวนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงหลวมๆนะครับ ไม่ได้เลี้ยงจนแน่นนะครับ ซึ่งจริงๆบ่อนี้น่าจะเลี้ยงได้ประมาณสัก ห้าร้อย หกร้อย ตัวก็น่าจะได้นะครับ แต่นี้เราปล่อยแค่ประมาณ สองร้อย กว่าตัวนะครับ เพราะว่าเราจะแยกเลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้ขาย ปลาที่ฟาร์มถ้าเลี้ยงไว้ขายจะมีวิธีการเลี้ยงอีกแบบ เลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็จะมีวิธีการเลี้ยงอีกแบบนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ให้อาหารนะครับ ให้ปลาปรับสภาพไปก่อนนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่ให้อาหารนะครับ ให้ปลาว่ายสำรวจบ่อให้ชินบ่อไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเติมนะครับ ใส่ออกซิเจนไปด้วยนะครับ จริงๆเลี้ยงปลาช่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ออกซิเจนก็ได้นะครับ แต่ด้วย ผมต้องการให้น้ำเสียช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการถ่ายน้ำมันบ่อยนะครับ ก็เลยใส่ออกซิเจนลงไปเพื่อเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันจะช่วยลดของเสียในน้ำได้นะครับ แผนไว้ก็คือกะว่าถ่ายน้ำประมาณสิบ สิบ สิบวันครั้งหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็เท่ากับว่าถ่ายน้ำสามครั้งนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าเลี้ยงปลาเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันเน่าหรือมันเสียก่อนสิบวันเนี่ยก็ถ่ายได้นะครับ หรือไม่แน่นะผมอาจจะปล่อยน้ำจอร์ดให้ไหลลงท่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นเหมือนไล่หน้าน้ำทิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าน้ำที่นี้ไม่มี ไม่มีคลอรีนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูรอ รอ รอดูอีกทีนะครับ รอดูคุณภาพน้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเสียช้าเสียเร็วยังไง แต่ถ้ามันเสียเร็วก่อน สิบ วันเนี่ยผมจะไล่หน้าน้ำทิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดมันอยู่ได้ถึง สิบ วันโดยที่น้ำเนี่ยไม่เสียมากจนเกินไปเนี่ยก็คือก็จะไม่ต้องไล่น้ำทิ้งนะครับ ก็คือรอถ่ายน้ำทุก สิบ วันแค่นั้นนะครับ